แม่งโคตรไม่มีความหวังเลยวะ เราอยากเอาธงไทยแบบชนะฝรั่งอะนะ
อืม
ก็จะสู้จนเลือดหยดสุดท้ายเราออกมาครับ
โยสวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์และนี่คือ
อาซิมแนนค่ะ
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel loc bkk วู้ฮู้
<laughs> วันนี้พวกเราก็ตื่นแต่เช้านะคะเช้าตรู่
ทำไมเสียงดูแหบๆคะ
<coughs> ทุกคนไม่สบายไปแล้วหนึ่ง
อย่าบอกนะว่า
ติดเธอมา
<laughs> ก็วันนี้นะทุกคนเป็นอีกหนึ่งวันที่ตื่นเต้นอีกแล้วเพราะว่าเช้าๆอากาศดีๆแบบนี้นะครับเราอยู่ที่เยอรมนีใช่ไหมอันนี้เป็นบ้านพี่
ใช่
kiki นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปรับรถแข่งของพวกเรา
วู
โอ้เพื่อนๆอาจจะเห็นแบบนี่
้
Supercar เต็มไปหมดแล้วนะ gt สอง อาร์ เอส เอ็ม อาร์ Ferrari สี่ห้าแปด Speciale สี่แปดแปด Pista แต่ว่านี่คือรถ Supercar ที่พยายามจะทำเป็นเหมือนรถ sport car ใกล้เคียงกับ track car มากที่สุดแต่มันก็ไม่ใช่รถแข่งอะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปรับรถแข่งกัน
จริงเหรอ
ใช่
รถอะไร
ไม่บอกความลับ
โอเคเดี๋ยวไปรอลุ้น
แต่เป็นรถแข่ง gt3
รอ
อืมแล้วเป็นของพวกเราทั้งหมดอยากรู้ว่าทำไมเป็นของพวกเรานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูพาไปดูกันนะเดี๋ยวเราจะขับน้อง
ของใคร
เอ็กซ์ ห้า เอ็ม ห้าสิบ ไอ เครื่อง วี แปด Twin Turbo นะไปที่สนาม spa
สปาที่
เป็นสนาม
Belgium
อาซิมแนนชื่นชอบ Belgium มาก
เพราะว่ามีช็อกโกแลตกับวาฟเฟิลดังนะคะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่เขาไปกินช็อกโกแลต
จำคลิปที่แล้วได้ไหมครับโปรตุเกสในสนามมีทาร์ตไข่ขายทุกคนคลิปที่แบบเก้าเดือนที่แล้วอ่ะเนี่ยอันนี้นะถ้าใครยังไม่เคยดูก็ไปดูได้นะครับแต่รอบนี้สนาม spa Francorchamps นะครับเขาจะดังเรื่องของช็อกโกแลตกับวัฟเฟิลนะต้องบอกเลยว่าประวัติศาสตร์เขาเก่าแก่มากประมาณอายุเธอ
วาฟเฟิล โอ้โห
ร้อยสองปี
จริงเหรอมันร้อยสองปีแล้วเหรอ
ใช่อย่างเนอร์เบิร์กริงเนี่ยเป็นสนามที่อันตรายที่สุดในโลกและผมเชื่อว่าสนามที่รองลงมาเนี่ยคือ spa และสนามนี้เนี่ยมีโค้งที่คนเสียชีวิตเยอะมากโค้งที่น่ากลัวมากๆทุกคนนึกภาพเหมือนเราลงสะพานภูมิพลอ่ะฟู่เสร็จปุ๊บแล้วก็หักแล้วก็ขึ้นเลยอ่ะแต่ในสนาม spa ทุกคนเขาแช่คันเร่งความเร็วสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะเกียร์ห้ารอบตัดอ่ะตื้อๆๆๆวู้วู้
แรงเกิน
คือมันขนาดนั้นเลยเพื่อนๆ
อย่างที่ตอนนั้นดู Drive to Survive นะคะ ถ้าใครดูก็จะมีโค้งหนึ่งตอนหลุยเขาให้สัมภาษณ์อยู่แล้วก็มีแบบเหตุเกิดขึ้น
อ่า โค้งนั้นแหละโค้งนั้นชื่อว่าอูรุสนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูพาไปแบบติดขอบสนามเลยเพราะว่าช่องเราแบบว่า วี ไอ พี นะทุกคนได้สิทธิ์เสื้อกั๊กสีเหลืองนะครับขอสมัครเป็นพนักงานสนามหนึ่งวันจะได้เดินทั่วๆแบบไปในจุดที่เขาไม่ได้ไปกันนะครับจริงๆสนามนี้ก็แข่งฟอร์มูล่าวันซีซั่นนี้ด้วยนะอีกสองเดือน July
ไม่ตรงกับที่เราไป
โอ้โห
เพราะตอนนี้เขากำลังแข่งที่โมนาโคกันอยู่
อ๋อใช่ใช่ใช่ รู้ไหมเพื่อนๆโรงแรมตอนแรกก็คุยกับซิมแนนนะว่าเฮ้ยเราอยากไปดูฟอร์มูล่าวันสักครั้งเนาะ
อืม
อย่างแบบโมนาโคนี่ก็อยากไปมากเพราะเป็นเมืองแบบเศรษฐีนะวันนั้นเปิด Agoda เนี่ย weekend เนี่ยเราจะนอนห้องแบบธรรมดาเลยทุกคนห้องแบบยี่สิบสองตารางเมตรอะเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์อะคือเลยเท่าไหร่
แสนหก
แสนหกฉะนั้น
แต่ถ้าเป็นช่วงธรรมดา ช่วงที่ไม่มีอะไร
รวมแบบอะไรห้าพันกว่าบาทเนี่ย
ห้าพัน
นี่มัน total rip off ชัดๆ <laughs> แต่ก็ว่าอะไรไม่ได้นะมัน high demand เธอแต่ว่าแสนหกอ่ะคือไปดูแข่งมันก็ต้องดูสามวันเนี้ยศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันก็สี่แสนแปดเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
ไม่ไม่ไม่แต่คือตอนที่เรากดอ่ะ มันเป็นช่วงที่แบบกำลังจะถึงวันที่เขาแข่งแล้ว แต่ว่าถ้าจะไปดูมันก็ต้อง plan ล่วงหน้าเป็นปีๆอะไรอย่างงี้ เราอาจจะได้ราคาที่ดีไง
ลองกดปีหน้าเลยดิเขาว่าเต็มอยู่ดีอะพวกโรงแรมดีๆนะเอาไงดีจิมไปเปล่าเดี๋ยวจองให้ต้องกราบสปอนเซอร์เลยนะครับใคร
เออเป็น
product ไหนนะครับอยากให้ไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับสุดยอดความแรงเกี่ยวกับกีฬาที่แบบคนคลั่งไคล้ top ที่สุดของการแข่งรถเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะครับผมผมขอแค่ตั๋วเครื่องบินนะครับกับโรงแรมนะครับที่โมนาโคแล้วก็ตั๋วเข้า
อืม
วี ไอ พี นะครับ <laughs> ตอนนี้พี่ๆสปอนเซอร์ดูโอ้โหน้องทั้งหมดนี้แม่งเป็นล้านแล้วนะน้อง <laughs> น้องจะทำให้พี่กี่คลิปโอ้โหมาเลยครับเดี๋ยวจัดให้หลายคลิปเลยนะครับสานฝันอาซิมแนนนะ
ใช่ค่ะทุกคนอยากไปดูมากที่โมนาโค แต่จริงๆอ่ะสนามไหนก็ได้นะ แต่ต้องแบบอากาศเย็นเนาะใช่เพราะว่าถ้าไปดูแล้วแบบ
ใช่ใช่อากาศเย็นมันจะฟิน
ใช่เราเกิดมาประเทศเมืองร้อนอยู่แล้วเราอยากไปเจออะไรเย็นๆอย่างเช่นตอนเนี้ยทุกคนนี่คือใส่เสื้อยืดแบบชิลๆอากาศตอนนี้น่าจะประมาณแบบสิบเจ็ดสิบแปดองศากำลังดี
เนาะ เฮ้ยลืมโชว์ลืมโชว์นี่ให้ดูแว็บพอนะครับและที่สำคัญนะครับคลิปนี้เนี่ยเราอยากทำให้ เอฟ ซี จริงๆนะก็คือเดี๋ยวเราจะมีของ Exclusive จากสนามแข่งแจกด้วยคือเราจะไม่บอกว่าเมื่อไหร่เพราะว่าเราอยากให้ เอฟ ซี ที่แบบดูเรากันมา
ต้องเป็นแบบใช่ต้องเป็นแบบ เอฟ ซี ตัวจริงดูตั้งแต่ต้นจนจบอะไรอย่างงี้
บอกเลย หายากที่ไทยไม่มีทางขายแน่นอนหรือมีก็แพงอ่ะอะแต่ว่าอันเนี้ยซื้อที่สนามในตำนานฟอร์มูล่าวันจริงๆสรุปไม่แจกแล้วอยากได้เอง <laughs> ไม่ได้แจกแจกแจก
เอาเอง
เอฟ ซี นะครับแจก เอฟ ซี โอเคพร้อมแล้วไปกันเลยเอาละครับทุกคนหลังจากเดินมาเบาๆนะเธอ
ก็ไกลนิดหน่อยไม่ไกลมาก
ก็มาถึงที่หน้า pit ของเราแล้วนะครับเย้อ้าวเฮ้ยเฮ้ยทีมอื่นมองว่ะเฮ้ยแต่ว่านี่อันนี้คือ Formula โฟร์นะวันนี้จะมีแข่ง gt3 จี ที Cup แล้วก็มี Formula โฟร์ไม่แน่ใจอีกรุ่นหนึ่งอ่ะคล้ายๆ ที ซี อาร์ นะครับแต่ว่าวันนี้
อืม
red flag บ่อยมากก็คือรถหมุนรถชนอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเยอะมากนี่แต่เดี๋ยวพาทัวร์ตรงบริเวณ pit เราก่อนนี่คือรถของทีมเรานะทุกคนอันนี้ก็เป็นรถแบบขนส่งนะเธอไปยืนใกล้ๆสิดูทุกคนรถใหญ่มากแล้วข้างในเนี่ยมันก็จะสามารถกางออกมาได้นะเป็นบ้านข้างในทุกคนคือแบบมีความ วี ไอ พี อ่าแล้วก็จะมี เอฟ ซี เดินผ่านไปผ่านมานะครับอ่า เอฟ ซี Life of Car นะครับบินมาจากโปรตุเกสนะครับคนนั้นนะอ่าวันนี้ getspeed มาสองคันเพราะมีรถแข่งสองคันนะครับก็จะมีของพี่กี้แล้วก็ของสตีฟเจนแล้วก็มีนักแข่งคนใหม่มาด้วยนี่อ่าชื่ออะไรครับ
ไม่ใช่จะแข่งค่ะ
อ๋อ
วันนี้ก็อยู่กับมาริยาด้วย เพราะว่านี่เดี๋ยวมาริยารอให้พวกเราพาขึ้นไปช้อปปิ้งด้านบนมันจะมี fan shop ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในรถกันดีกว่า ก็จะมีน้องๆเด็กๆอยู่ข้างในเพียบเลย ไปค่ะ
ไปไป อันนี้ก็เป็น เอ ที วี ของทีมเรานะครับ ซึ่งเอาไว้ลากยาง งานแข่งแบบนี้เขาจะมี main sponsor เป็นมิชลินนะทุกคน เขาจะลากยางไปเก็บแล้วก็เปลี่ยนยางมาใหม่ เอายางมาอบในตู้เพื่อเตรียมแข่งนี่เนี่ย อันนี้คือตู้อบทุกคน อันนี้คือตู้อบนะ ข้างในนี่จะร้อนมาก แล้วก็มีเบอร์เขียนบอกว่าอันนี้นะครับของพี่ kiki นะครับ เจ็ดแปดหก นี่ยางใหม่ให้ออกมาตอนเที่ยงยี่สิบห้า เพราะจะมี qualify นะครับตอนเที่ยงสี่สิบห้า ทุกคนครับนี่ก็คืออยู่ในรถแบบเหมือนเป็นรถบัญชาการนิดนึงนะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็จะมีจอนะครับ เอาไว้บอกข้อมูลทั้งหมดเลย อ่านี่นี่มีมีไกด์ทัวร์มีไกด์ทัวร์ไหมไม่ไม่
ไกด์คนนี้ก่อนค่ะ
อันนี้คือจออะไร
เอ่อจอการดูตำแหน่งของรถคำนวณว่าเราได้ลำดับเท่าไหร่
นี่
นี่คนรู้จริง
อันนี้คือ map ใหญ่ทุกคนนะ เหมือนเวลาดูฟอร์มูล่าวันก็จะมีเบอร์นักแข่งทุกคนทั้งสนามนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นดูถ่ายทอดสดในรายการที่เราจะดู YouTube ได้ก็มาเปิดจอนี้ อันนี้คือตำแหน่งของรถเราเนี่ย ตอนนี้พี่ kiki ขับอยู่
คืออันนี้คือเด็ดดี อันนี้คืออดัมโห
อ่าอันนี้คือ daddy ครับ daddy ขับอยู่
ที่
<laughs> ที่แปด อันนี้น่าจะยังไม่มีเวลาจบนะครับ เพราะว่าเพิ่งออกไป แต่ว่าตอนนี้เร็วสุดในสนามคือคุณคริสโตเฟอร์ฮัสเซ่ อันนี้คือ category จะมี Pro Pro Am สีน้ำเงินแล้วก็ Am สีเขียวนะ เราจะลงแข่งรุ่น Am ก็คือรุ่น Amateur ไปดูข้างบนกันไปดูข้างบนกัน
ก็คือข้างบนเนี่ยทุกคนเป็นห้องให้นักแข่งครอบครัวได้พักอยู่บนนี้นะคะ
ใช่ครับ
มีโซฟา มีเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแบบน้ำมีขนมให้กินนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นตู้เย็นด้วยนะทุกคน แล้วก็เครื่องชงกาแฟต่างๆ ก็คืออย่างเวลาพวกเราอยากจะพักพวกเราก็ขึ้นมาอยู่บนนี้ได้นะคะ กับน้องๆ แล้วก็ดูมีหน้าจอดูการแข่งไปด้วยได้นะคะ ก็มีแอร์ด้วย คือบอกเลยว่าสบายมากๆ ถ้าอยู่บนนี้
คือเขาให้นักแข่งมาพักผ่อนไงแต่ว่าเรา
แล้วก็นาฬิกา
เรา อาเป็นนาฬิกาเราซ้อมพักผ่อนกัน
เราก็มาพักผ่อนแทนนักแข่ง
แล้วจริงๆห้องนี้เป็นห้องประชุมด้วยใช่ไหมมาริยา
ใช่
อ่าเวลาเขาขับกันเนี่ยเมื่อวานมี test อะไรกันก็จะมานั่งประชุมกันแล้วก็ไอกระดาษอันนี้แหละทุกคนอุปกรณ์ความขลังนะครับเขาจะ mark กันว่า turn หนึ่ง turn สอง turn สามอะไรเงี้ยควรจะเบรกเท่าไหร่แต่พอมีเอมม่ากับมาริยามาก็จะเน้นวาดรูปการ์ตูนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราวาดรูปการ์ตูนไหม
ใช่
ลงใน map สนามแข่งเลยเหรอ เอาไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าเป็นแผนที่ที่จะให้นักแข่งประชุม ให้วางแผนว่าจะขับยังไงให้
อ๋อ อ่าโอโอเค
ให้เข้าลำดับ
แผ่นแบบนี้นะครับน้องๆจะวาดไม่ได้นะครับเพราะเป็นแผนที่การแข่ง
คือตอนนี้รู้เลยว่ามาริยาอยากจะไป fan shop ไม่ไหวแล้วทุกคน มาริยารอมาแบบนานแล้วพร้อมจะไปช้อปปิ้งอ่ะตอนนี้รีวิวรถเสร็จแล้วนะคะ
อ่าโอเคโอเคไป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  ไป
ต่อไปเราจะขึ้นไปดู fan shop กันไปค่ะ
โอ้ เอาละทุกคนสำหรับสายช้อปปิ้งนะครับอาซิมแนนเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็ต้องมาที่ช้อปปิ้งนะครับนี่ fan shop Circuit de Spa Francorchamps <laughs> ไปดูกันทุกคน hoodie ทุกคนสวยไหมแต่มันเรียบๆเนาะข้างหลังก็เป็นแค่ลายสนามตัวหนึ่งหกสิบห้ายูโรนะครับ สองพัน นิดๆนะครับแล้วก็มีหนังสือรวบรวมประวัติศาสตร์ร้อยปีแห่งสนาม spa โหนี่รถแข่งสมัยเก่ามากอะนี่ race หนึ่งเลยป่ะเนี่ยหนึ่งเก้าสองหนึ่งสมัยนั้นนะทุกคนดูกฎความปลอดภัยมันยังไม่มีนี่คือสนามแข่งอะแล้วคนไปยืนเกาะป้ายอย่างเงี้ยดูดิ อ้าวได้อะไรมาบ้างครับ
ก็เมื่อกี้มาดูเสื้อเด็กกับหมวกนะคะ แต่ว่าที่นี่ไม่มีหมวกของเด็กทุกคนมีแต่เสื้อเด็กแต่เอมม่ากับมาริอาก็เลยซื้อหมวกผู้ใหญ่มาใส่ ซึ่งมันก็ใหญ่กว่าหัวน้องแต่น้องอยากได้ก็เลยไปจัดมาคนละใบแล้วก็เสื้อคนละตัวนะคะ
<laughs> พี่จี้บอกว่าอย่าซื้ออะไรที่มันแพงเวอร์
คนนี้มีอยู่สามร้อยกว่ายูโร คนนี้มีร้อยห้าสิบกว่ายูโร น้องคือหาเงินเองนะคะ ทุกคน อันนี้คือไม่ได้ใช้เงินพ่อแม่ คือน้องอะขายคุกกี้ ขายแบบขนมต่างๆ แล้วก็เก็บเงินมาซื้อของเองมาช้อปปิ้งเองนะคะ เก่งมาก คือนี่ห้าขวบ นั่นเก้าขวบ
ไม่หกแล้ว
เอาหกแล้ว
อ๋อหกขวบแล้ว เอาเลยทุกคนข้างๆร้านอาหารเนี่ยก็คือเนี่ยดูจุดชมวิวเลยครับนี่คือหน้าพิษเราอ่ะรถก็จะผ่านมาฟู่นะครับมาแล้วครับ วู้ฮู้ ตอนนี้เวลา qualify เหลือแค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับคือเอาจริงป่ะทุกคนแค่ดูอ่ะเราก็อยากเป็นนักแข่งแล้วอ่ะมันอินอ่ะเพื่อนๆทั้งเสียง ทั้งกลิ่น บรรยากาศ มันเท่มากอะทุกคนอันนี้ Aston Martin นะ Aston Martin เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นข้างล่างกันนะครับว่าพวกเรานะครับจะได้เวลา qualify ที่เท่าไหร่ qualify ก็คือการวิ่งจับเวลาเพื่อที่จะหาตำแหน่งรถเราใช่ไหมถ้าเราเวลาดีสุดเราก็เริ่มข้างหน้า
Back him up in the chicane <laughs> as well. But these are two A M cars that uh, will be very closely matched on pace.
Tell you what, Charlie Fagg has just done a purple second sector, so I think.
ติดิงนี่ทุกคนจัดมาแล้วนะครับหมวกจากสนาม spa แท้ๆทุกคนสองใบนี่ข้างหลังมีลายนี้ด้วยนะนี่เป็นสัญลักษณ์ของสนาม spa บอกเลยว่าเท่มากใส่ไปเนี่ยใครรู้นี่คือกรี๊ดเลยนะครับสีดำกับสี navy นะก็สองใบนี้นะครับผมก็จะมาแจกให้เพื่อนๆนะเพราะว่าเราก็แคร์ เอฟ ซี พวกเราไงเราก็ร่วมเดินทางกันมานานนะครับจัดไปนะครับสองใบคือจริงๆก็อยากแจกทุกคนนะครับแต่ถ้าถ้าเหมาหมดเลยเนี่ยผมอาจจะต้องขายบ้านขายรถมาซื้อให้นะทุกคนชั้นกติกาง่ายๆนะครับก็เพื่อนๆจะต้อง subscribe ช่องเรากดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับใน Facebook แล้วคอมเมนต์ว่าอะไรคือสิ่งที่ยากและท้าทายที่สุดในการแข่งรถอ่ คอมเมนต์ไหนโดนใจผมหนึ่งใบนะครับ แล้วคอมเมนต์ไหนโดนใจพี่ kiki ก็รับไปหนึ่งใบนะครับ ก็รอดูได้เลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้อย่างดีนะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลจาก Belgium ไปสู่ประเทศไทยนะครับ ถึงเวลาแล้วทุกคนไปรับรถแข่งของพวกเรากันครับ เอาล่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กับนักแข่งนะครับในทีม getspeed นะครับ ก็คือคุณ <laughs> คุณสตีฟ จอห์นส์นะครับผม Hey, what's up, man? How you doing? Good?
All good, bro.
Good, yeah.
Thank you. Good to see you. So we are here in Spa.
Good. Yes.
Awesome racetrack, awesome car.
How was the track today?
I mean, it was quite difficult. We have a lot of cars, so a lot of traffic.
Yep.
The car was very good, so uh, speed of the car is good and position is not too bad for tomorrow for the race.
Yep.
So we will see. It's a long race to go, two hours twenty. Yeah, all good.
What position did you get?
It's a good question because we have quali one and quali two, and they will uh, put the times together, and until now we don't have the results.
Yeah. Right.
So we have to wait until they uh, release the final result, yeah.
Right. Right. And tomorrow it's gonna be the endurance two hour race. It's gonna be like fifty-five cars on the track. Do you nervous about it?
Nervous not, but yeah, for sure it's a big challenge to pass all the cars without any uh, risks or too many risks. If you want to be in front tomorrow, in the end of the race you have to pass all the cars.
Right. All right, Steve, best of luck to you.
Thank you.
Thank you. See you. Yes. Okay. It's now for elderly. L R. Yeah. Hello, hello, my man. <laughs> You look so red, bro.
I look always like that, you know it.
All right. It's because
You have black hair, I have gray hair, you have yellow skin, I have a red skin.
all that racist, bro. You just call it Asian yellow.
Asian yellow, yeah. And this is
Yeah, yeah, yeah. It's, it's actually in front of the camera, bro.
uh, Asian,
<laughs> All right.
<laughs> but this is Polish red.
Uh, okay, guys, now we here with the boss team, Adam Osieka, the mafia guy, and uh, <laughs> yeah, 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 famous guy right now. Okay,
The whole press is waiting for you.
how how was the quali so far?
It was not good. So you always want to be P one, but it's not easy, difficult, track limits.
Yeah. What what happened?
Uh,
Why not P one?
first, driver too slow, for sure.
You, right?
Yeah, driver too, too old.
Yeah. Oh, okay.
<laughs> A fantastic car, fantastic team.
<laughs> But last year we we got P one.
That's true, yes. Maybe it's changed a bit, so the competition is much higher than last year.
Yeah.
So we will see. It's a long race, two hours and twenty minutes. So for sure we put everything in our qualifying, but we kept it safe as well to have a proper car for tomorrow. So we try to bring it in one piece back to the box.
All right, Adam. Best of luck to you.
Thank you.
<laughs> Oh, and this is the next Formula One driver, right?
Yeah, yeah. Yeah, right. Malo Osika, Noah Osika.
Yeah. You wanna say something to the camera?
Hello to my Thai friends.
Sag mal, sag mal.
Yeah.
Top und Cup.
Yeah. <laughs> All right. Good, good. Thank you.
อ่ะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นรถแข่งของแต่ละทีมมาจอดทั้งหมดใช่ไหมสี่สิบห้าสิบคัน ตรงนี้คือทางเข้า pit ของเราละ ฮาดา ตรงนี้นะทุกคนจริงๆก็จะคนนั่งกันเต็มเลยนะครับก็จะเป็น engineer เป็นวิศวกรต่างๆเขาต้องแบบฉลาดในเรื่องการคำนวณมากๆเพราะว่ารถเนี่ยจะมี Data บอกใช่ไหมอุณหภูมิยางเป็นยังไงน้ำมันเป็นยังไงอุณหภูมิต่างๆของเครื่องยนต์ทุกอย่างทุก Data lap time เป็นเสี้ยววินะครับพวกทีมวิศวกรพวกนี้ที่นั่งกันอยู่เนี่ยจะคำนวณแบบ real time แล้วก็คอยคุยกับ driver นะครับว่าโค้งนี้ speed นี้ได้โค้งนี้เริ่มไม่ได้ละอะไรแบบนี้นะครับแล้วพวกอุปกรณ์พวกนี้ทีม getspeed แล้วก็ขนมาเองนะทุกคนขนมาจากท้ายรถบ้านใหญ่ๆนั่นนะครับก็ดูแบบเป็นจอนะครับมีคอมพิวเตอร์นะครับทาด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 า นี่ Life of Cars bkk ตามติดชีวิต สี่ ล้อครับเพื่อนๆนะ ไม่พอไม่พอ renazzo Motor นะครับ Lovella โอ้โหโลโก้ใหญ่ว่ะ Lovella อันนี้เป็นแบรนด์ของพี่จี้กับน้องแนนนะครับทำครีมกันแดดทำเกี่ยวกับความสวยความงามด้วยกันนะครับแปะข้างรถเลยนะ G-Tronic แล้วก็ Life of Car bkk อีกแล้วทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือ Qualify เสร็จอ่ะเขาจะมีป้ายแบบนี้ขึ้นประมาณว่าอย่าแตะห้ามจับห้ามยุ่งนะครับเพราะว่าหลังจาก Qualify เนี่ยกรรมการจะมาตรวจรถนะครับว่าเฮ้ยตามกฎ เอฟ ไอ เอ หรือเปล่าผิดนิดนึงนี่จบเลยนะครับทุกคนก็ห้ามจับเลยนะก็คร่าวๆนะครับนี่คือรถ Mercedes amg gt3 นะครับที่เอาไว้แข่งสำหรับรายการ gt3 โดยเฉพาะซึ่งเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันจะคล้ายๆกับรถ amg จี ที อาร์ อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับจริงๆไม่ใช่นะเพราะว่าการแข่ง gt3 เนี่ยถึงแม้ว่ารถเขาจะหน้าตาคล้ายๆกันนะครับแต่เขาเนี่ยแทบจะสร้างแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยขึ้นมาให้เป็นรถแข่งเลยครับที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะครับโอเคไฟหน้าจะเหมือนกันไฟเลี้ยวอาจจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเพื่อนๆดูพวกครีบหรือว่า downforce ต่างๆของ gt3 ดิมันเวอร์มันอลังการมากๆนะครับแล้วก็ในรถแข่ง gt3 เนี่ยแรงม้าเขานะครับจะถูกจำกัดไว้แค่ประมาณห้าร้อยเท่านั้นนะครับโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องเขาทำได้แบบแปดร้อยกว่าม้าได้เลยสบายมากแต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า บี โอ พี Balance of Performance นะครับเวลาเครื่องเทอร์โบเนี่ยเขาจะมีตัวปิดปากเทอร์โบเล็กๆนะครับเพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปเยอะมากแม้เดี๋ยวแรงม้ามันจะเวอร์เกินนะครับซึ่งรถทุกคันจะโดนเหมือนกันหมดนะครับว่าโดนกี่มิลปิดปากเท่าไหร่อะไรแบบนี้อันนี้เป็นช่องสำหรับแจ็คแอร์ยกรถขึ้นมานะเพื่อเวลาจะเปลี่ยนล้อ service อะไรเงี้ยเข้ามาเสียบปึ้งมันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับจะได้เปลี่ยนเร็วๆนะครับส่วนพวกล้อแม็กเนี่ยที่เวลาเขามีสีอยู่ก้านเดียวเนี่ยเพื่อให้ดูจุกยางไหนได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ท่อออกด้านข้างทุกคนเวลา warm เครื่องร้อนมากเสียงดังมากข้างในมีแค่เบาะเดียวนะครับข้างๆก็จะเป็นพวกสายวงสายไฟทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เอาไว้เติมน้ำมันแล้วก็รถ gt3 เนี่ยเพื่อนๆเห็น gt4 กับ gt3 อาจจะดูคล้ายๆกันแต่จริงๆไม่เหมือนกันเลยนะครับ gt4 เนี่ยก็คือเอารถคันนั้น amg จี ที มาทำให้เป็นรถแข่งนะครับอาจจะมาโมบ้างใส่ wing จูนเครื่องหน่อยแต่ว่า gt3 เนี่ยคือสร้างมาใหม่เลยนะครับแล้วดูขนาด wing ก็ไม่เท่ากันแล้วอะ gt3 ก็จะ wing ใหญ่ๆแบบนี้ downforce เยอะ aero เยอะดูครีบตรงนี้ดิ Life of Car bkk ตามติดชีวิตสี่ล้อจะถูกเก็บไว้ตรงนี้นะครับห้ามใครยุ่งแล้วก็มาเจอใหม่วันพรุ่งนี้วันแข่ง
It's round two of the season, and it comes from the legendary Circuit de Spa Francorchamps. We have two hours and twenty minutes plus one lap of racing on this iconic.
ทาดาวันนี้เธอ race day
ใช่ Sunday Race Day
<laughs> เสียงดังมากนะครับ ก็วันนี้จะเป็นวันแข่งแล้วนะทุกคนหลังจากที่เราพาทัวร์มาหมดแล้วใช่ไหมตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า grid walk นะครับ ก็คือก่อนที่เขาจะเริ่มเขาก็จะให้รถทุกคันเนี่ยมารอตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าใคร qualify ได้อันดับเท่าไหร่บ้าง เธอจำไอ้ลัมโบส้มๆนี้ได้ไหม
จำได้ปกติเขาชอบได้ที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งที่สองตลอด
โอเรกอนนี่คือทีม Factory Driver Lamborghini ส่งนักแข่งที่เก่งที่สุดของโรงงานมาเพื่อขับให้อะจริง
ใช่
ๆ แล้ววันนี้ทุกคนเขามีแข่ง Formula One ที่โมนาโคด้วยนะครับ ซึ่งก็แข่งน่าจะแถวๆใกล้เวลานี้แหละ แม้นคนเนี่ยก็จะเยอะกว่านี้นะ นี่เป็นการแข่งที่แบบรวมรุ่น Cup Car ด้วยทุกคนมาเลยทำให้ gt3 ยี่สิบ กว่าคัน Cup Car ยี่สิบ กว่าคันรวมแล้วเนี่ย ห้าสิบห้า คัน oh my god อันนี้ก็เหมือนจะจะเป็นการ Final Check Up นะครับของรถแต่ละคันว่าเฮ้ยอุณหภูมิยางอุณหภูมิทุกอย่างเป็นยังไงทุกอย่างพร้อมไหมรถเราอยู่ตรงนู้นทุกคนรถเราอยู่ตรงนู้นเป็นไงบ้างครับพี่สำหรับ race วันนี้ครับ
อ๋อเขาจ้างมาเป็นพริตตี้ครับวันนี้
<laughs>
โหมันเอาความจริงปะ
เอาความจริงเลยพี่
แม่งโคตรไม่มีความหวังเลยวะ
ทำไมอ่ะพี่
มันยากมากแล้วปีนี้ทุกคนแม่งเอาแบบ factory driver มาคือมันไม่ใช่เร็วเหมือนมนุษย์อ่ะพวกนี้มันไม่ใช่มนุษย์แล้วอ่ะมันเร็วแบบเหมือนนักแข่งโรงงานอ่ะนะอยู่ว่าคิดคิดภาพแล้วกันว่านักแข่งที่สมัครเข้าโรงงานเป็นหลักแสนหลักล้านคนแล้วมันก็อยู่ในโรงงานแค่ประมาณสิบคนอ่ะแล้วพวกเนี้ยแม่งมาอยู่กันครบหมดเลยอ่ะ
อืม อ
เพืราะฉะนั้นพวกนี้คือเร็วที่สุดในโลกแล้วอ่ะอยู่ตรงเนี้ยหมดเพราะฉะนั้นความหวังมันแทบจะมองไม่เห็นอ่ะแทบจะลิบหลี่มากแต่แต่เราก็จะสู้จนจนเลือดหยดสุดท้ายเราออกมาครับ
ม ยังไงนะทุกคนเราก็จะร่วมลุ้นร่วมเป็นกำลังใจให้การแข่งสนามนี้ และนี่ก็เป็นหนึ่งในสนามที่อันตรายมากๆ
เนอร์เบิร์กริงเนี่ยเป็นสนามที่อันตรายที่สุดในโลก
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยอันตรายกว่าครับ
อันตรายกว่าเหรอพี่
ครับถ้าใครรู้จักอูรูชเนี่ยโค้งนั้นเนี่ยคงรู้อยู่แล้วว่าว่าเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูโค้งนั้นนะครับ คนเสียชีวิตเยอะมากๆ อันตรายมากจริง วันนี้ถ้าเราจะชนะเราต้องก้าวข้ามคำว่ากลัวตาย
เราต้องทำที่ทุกคนในโลกบอกว่าเป็นไปไม่ได้อยู่อยู่บ้านเถอะไม่มีทางหรอกสู้ไม่ได้หรอกยังไงก็แพ้เฮ้ยไปตรงนั้นทำไมอยู่ต้องก้าวข้ามคำพูดพวกนี้ทั้งหมดให้ได้ครับ
ครับ ครับพี่ก็สู้ครับเป็นกำลังใจให้ครับพี่ครับครับแต่ว่า race แรกเดี๋ยวอดัมขับก่อน
มาดามผมขับกี่ชั่วโมงผมขับครึ่งชั่วโมงมันประมาณสองชั่วโมงครึ่งอะครับ
สู้ครับพี่สู้ครับขอบคุณครับ เอาละครับในระหว่างที่ทุกคนกำลังห้ำหั่นกันนะครับเหยียบคันเร่งกันให้ถึงเหล็กนะครับอาซิมแนนนะครับก็มาเติมพลังเหมือนกันเข้าพิษเหรอคะ
มากินข้าวทุกคน ก็ตรงนี้มีจอให้ดูด้วยนะคะ <laughs> มันแบบร้อนอ่ะ <laughs> อาหารที่นี่อร่อยวันนี้กินเป็นวันที่สองแล้วนะคะ ก็เขาจะให้เป็นบัตรอันนี้มา บัตรของทีม
อ่า
แล้วก็สามารถเอาบัตรให้เขาแล้วก็ตักอะไรกินก็ได้เป็นเหมือนบุฟเฟ่ต์
คือหนึ่งบัตรเนี่ยได้จานหนึ่งใบแล้วก็ตักอะไรก็ได้ทุกคนและจานเนี้ยจะวนไปตักเท่าไหร่ก็ได้ซึ่งอาซิมแนนชอบมาก
ใช่ ชอบมาก unlimit เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีจอให้นั่งดูรถแข่งด้วยได้
เชียร์ทีมอะไรคะ
เชียร์ทีม getspeed
อ่าฟอร์มูล่าวันเชียร์ทีมอะไรคะ
Red Bull
<laughs>
เชียร์แม็กซ์นะคะ
อาซิมแนนเชียร์ทุกคนที่ที่ชนะนะครับเมื่อก่อนชอบหลุยนะครับหลุยแพ้ปุ๊บเปลี่ยนเลยชอบแม็กแทนนะครับ
หลุยเขาก็ยังชอบอยู่
เอาเหรอหลายใจเนี่ยเธอ
<laughs> แล้วทุกคนวันนี้ขนมเยอะมากเมื่อกี้ไปดูมาแล้วเดี๋ยวไปกินขนมต่อ
แต่วิธีการแลกขนมต้องใช้ชิปใช้เหรียญกลมๆหนึ่งอันเท่าขนมหนึ่งจานโอ้โหเจอเอาอะไรมาเยอะขนาดนี้
มีมีซิปด้วย อืมไปขอเขามาก็เลยมีเยอะ
ทีม getspeed ทั้งทีมนะครับช่าง mechanic วิศวกร engineer ไม่ได้กินแล้วครับ
<laughs> เขาเอามาหมดแล้วขี้งกเกินไม่ใช่พี่จี้ให้มาพี่จี้บอกว่าจะได้กินขนมได้เยอะๆ
เอาล่ะเพื่อนๆครับพี่กี้ลงขับเรียบร้อยนะครับตอนนี้เนี่ยที่ผมดูล่าสุดน่าอยู่ พี โฟร์ นะครับเวลาเรายังเหลือเยอะครับเหลือเป็นชั่วโมงนะทุกคนจะพามาดูตรงนี้หน่อยเพราะเนี่ยทางลงทางขึ้นรวมกันอ่ะทุกคนแบบลงเขาแล้วขึ้นเขาแล้วก็โค้งหักศอกสองรอบที่เรียกว่าเอรุสนะครับอูรุสเนี่ยซึ่งมันน่ากลัวมากทุกคนดูดิมันขึ้นไปสูงมากตึก ห้าหก ชั้นน่ะแล้วคือรถที่ผ่านตรงนี้ทุกคันน่ะความเร็วประมาณสองร้อยสี่สิบนะครับขับเกียร์ห้ารอบตัดอ่ะทุกคน ไอ้บ้าโอ้ มือสั่นเลยทุกคนใกล้มากนะครับและอยากจะบอกว่าตรงเอรุสตรงนี้ทุกคนตอนแรกเขามีกำแพงใช่ไหมกำแพงเขาอะใกล้กว่านี้แต่เขาต้องขยับออกเพราะตรงนั้นน่ะมันเกิดอุบัติเหตุเยอะมากๆเขาก็เลยพยายามที่จะทำสนามให้มัน safe ขึ้นมันก็ได้นิดนึงนะทุกคนมันก็ยังอันตรายมากอยู่ดีนะครับแล้วคิดดูสมัยก่อนพวกคนดูเขายืนแบบติดเส้นน่ะยังไม่มี barrier อะไรอย่างนี้เลยนะเมื่อประมาณแบบ แปดสิบเก้าสิบ ปีก่อนอะ เอาล่ะเพื่อนๆครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการแข่งขันนะครับพี่ kiki ของเราก็กำลังขับอยู่แต่ว่าเห็นธงเหลืองไหมครับแล้วก็เห็นรถ safety car ไหมทุกคนมีอุบัติเหตุอีกแล้วนะ
Let's have a look. I think we're about to find out. Here we go.
Uh, so eighty-one.
And it is.
Demerso, oh, gets a whack from one of the A F Corse uh, Ferraris.
ชนตรงเนี้ยรถแข่งที่ผ่านด้วยความเร็ว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะมันแรงขนาดไหนทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นงานแข่งหลายๆงานนะครับที่เกิดอุบัติเหตุตรงนี้นะครับขอแสดงความเสียใจให้กับนักแข่งผู้กล้าทั้งหลายด้วยนะครับในโค้งมุมๆนี้นะครับแม้กระทั่งรถฟอร์มูล่าสองก็ ไม่เว้นเหมือนกันครับ เอาล่ะทุกคนนะ เรารับรู้ถึงความน่ากลัวความอันตรายแล้ว ไปชมภาพมันกับเชียร์พี่เกียร์ต่อครับผม
eighteen places gained along with his teammate. Nathan doing a fantastic job in that twenty-six car. Uh,
Those uh, cars. It's hard to remember who, who they were at this point, but uh, or to even remember that far back uh, at all. But uh,
เอาละทุกคนเหลือเวลาแข่งอีกแค่ สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณ ห้ารอบสุดท้าย ตอนนี้พวกเราอยู่ พี สาม นะครับ ห่างจากที่หนึ่งอยู่ประมาณจุดเจ็ดจุดเจ็ดวิเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะเริ่มมีปัญหาตรงที่ ถ้าเราดูหน้าจอล่างซ้ายนั่นน่ะ เห็นเลขแดงๆไหมทุกคน ยางเริ่ม overheat นะครับ ยางเริ่มร้อนเกินไปนะครับ บนบนหน้าซ้ายกับหลังขวาซ้ายทั้งสองนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของนักแข่งที่จะต้องขับถนอมรถด้วย และเวลาก็เร็วด้วยนะครับ ให้จบการแข่ง Endurance ครั้งนี้ แน่นอน พี สาม เราก็ได้ขึ้นรับถ้วยนะครับฉะนั้นอีกแค่ สิบ นาที สามสิบเอ็ด วินาทีเท่านั้น
This is the sixty-nine of Charlie Baggett down wide there.
Oh dear, a little, yeah, a little uh, touch there at the bus stop chicane. Because of uh, damage to the steering arm. This is what happened to the Greystone McLaren. Wide was the A M Mercedes ahead of him. Stuart Proctor thought he would go through.
แม่งโคตรไม่มีความหวังเลยว่ะ
เอาละครับพี่โชคไม่ดีนะครับ หลังจากที่เราเห็นกล้องหน้ารถไปแล้วนะว่าตอนอยู่ พี ทรี เนี่ยเข้ามาแล้วโดนรถคันหลังชนท้ายก็เลยไปจบที่ พี ห้า นะครับพี่เป็นไงบ้างครับ
ก็จริงๆเป็นความผิดผมเองอะครับเพราะว่าลึกๆผมก็รู้นะว่ายางมันร้อนเบรกมันร้อนถนนมันร้อนเพราะมันช่วง
อืม
บ่ายๆเนี่ยมันมันมันความร้อนมันสูงมากทั้งยางมะตอยก็มันมีรถไล่เข้ามาผมก็แบบเบรกลึกไงแล้วผมรู้อยู่แล้วว่าตรงเนี้ยคือมันมันจริงๆมันมันลึกสุดแล้วแต่ผมเอาอีกห้าเมตรอะแล้ว
ครับ อืม อีกนิดนึง
แล้วพอลึกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยมีช่องไฟ ferrari เขาก็เสียบเสียบเข้าในใช่ครับพอเสียบเข้าในปุ๊บผมหักกลับไอ้คันที่ตามมาเนี่ยมันมันเห็นผมแบบกำลังจะหักกลับมันก็เลยเขี่ยผมออกมันก็ชนชนผมผมก็เลยสไลด์ออกไปแล้วก็หัวปักเข้ากำแพงนิดหนึ่งรถไม่ได้เสียหายอะไรมากครับแต่ก็ศูนย์ก็เบี้ยวนิดหน่อยแล้วก็วิ่งจนจบยากครับยากจริงยังบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าความหวังแทบจะไม่มีอยู่แล้วอ่ะพูดตรงๆนะผมมั่นใจว่าถ้าคนที่เก่งกว่านี้
อืม อืม อื ม
<laughs> คงอาจจะไม่ได้พูดแบบนี้นะครับเพราะผมไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่ก็น่าจะต้องเรียนรู้อีกเยอะก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบสำหรับผมมันยากมากเลยอ่ะไม่รู้จะอธิบายไงอ่ะผมว่ามันยากแต่จริงๆแล้วก็ท้อวันละประมาณห้าครั้งนะแต่
โอ้โห <laughs>
ตอนตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างตัดสินใจเพราะเพิ่งแข่งเสร็จนะครับ
ครับ
ในช่วงแบบเอาไงดีวะท้อหรือว่าลุยต่อดีคือใจก็อยากลุยต่อเราอยากเอาธงไทยแบบชนะฝรั่งอะนะ
อืม ครับ ผมเชื่อนะครับว่ามันยากจริงนะครับผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยที่ชื่นชอบการแข่งรถก็อยากส่งกำลังใจให้พี่กี้นะครับยังไงปีนี้นะต้องสักสนามหนึ่งนะครับเอาธงไทยไปโบกให้เขาเปิดเพลงชาติเราบ้าง
จะพยายามครับจะพยายามแต่ก็ไม่ไม่กล้าสัญญานะครับเพราะเดี๋ยวกลัวสัญญาทำไม่ได้แต่แต่พยายามยังไม่
ครับ
give up
ก็สุดยอดนะครับทุกคนครับการแข่งรถนี่มันเลือดตาแทบกระเด็นจริงๆนะทุกคนยังไงนะครับวันนี้ก็ถือว่าผ่านไปอีกหนึ่ง race เรายังเหลืออีกหลาย race มากเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเหลืออีกสิบ race ครับ
อ่าอันนี้แค่ warm up ครับ warm up
แต่ก็เศร้าตั้งแต่ต้นปีตอนนี้
<laughs>
คราบน้ำตายังอยู่อยู่เลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวยังไงลุยต่ออีกสิบ race นะครับก็ยังไงทุกคนส่งกำลังใจให้กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม TikTok พวกเราได้นะครับแล้วก็มีของพี่ kiki ด้วยนะครับอันนั้นเนี่ยจะ real time กว่าของผมเนี่ยอาจจะช้าหน่อยกว่าจะตัดต่อแต่อันนั้นเนี่ยอยากรู้เรื่องสนามแข่งอยากรู้เรื่องอะไรจะเร็วมากนะครับของพี่กี้เองนะครับผมแน่นอนครับพี่กี้วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับในที่สุดครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ตามดูคลิปจนจบชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ